ซัมซุงเซ็นทรัล Phitsanulok สวัสดีครับกลับมาพบก๊อตอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก๊อตก็จะมาสอนวิธีการทำให้หน้าจอนอกของเรานะครับ สามารถเล่นแอปต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ขั้นแรกนะครับ เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับพอเข้าไปที่ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ไปเลือกที่คำว่าแอปพลิเคชันนะครับผม จากนั้นนะค้นหาคำว่า Chrome นะครับผม แล้วจากนั้นเข้าไปที่ Chrome นะครับ หาคำว่า Picture in Picture นะครับ แล้วกดอนุญาตนะครับผม พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ออกจากตัวการตั้งค่านะครับ แล้วเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Chrome เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปโหลดไฟล์ เอ พี เค เข้ามานะครับนั้นนะครับให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล นะครับ bit dot ly slash fornt c flip สาม เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์นะครับ เลื่อนลงมานะครับ กดนะครับ ให้สังเกตคำว่า Samsprunk นะครับ จุด เอ พี เค นะครับ เรากดโหลดเข้ามา โหลดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็เริ่มทำการติดตั้งได้เลย โหลดเข้ามาเสร็จแล้วเราอยากให้แอปไหนแสดงผลนะครับ เราก็กดติ๊กไปได้เลยนะครับผมนะครับ เราก็จะไปเพิ่ม widget ในแอปพลิเคชัน Samsprunk นะครับ ที่เพิ่งเราเพิ่งโหลดเข้ามานะครับ ในหน้าจอด้านนอกกัน เข้าไปที่ตั้งค่ากดหน้าจอด้านนอกและเลือก widget นะครับ กดติ๊กที่ Samsprunk Launcher นะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ ไว้ที่บนสุดเลย เท่านี้นะครับ เวลาเราที่จะใช้หน้าจอด้านนอกเนี่ย ก็จะแสดงผลในแอปต่างๆ เลยครับผม นี่เป็นไงครับ เราสามารถที่จะเล่นแอปต่างๆ
Wow.
ไปได้เกือบแทบทุกแอปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดู YouTube นะครับ เล่นเกมนะครับ เราทำได้หมดทุกแอปเลยนะครับ ในหน้าจอด้านนอกนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดถูกใจไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube ของเรานะครับ และก็อย่าลืม Samsung Central Phitsanulok ชั้น สองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ ครั้งหน้า สวัสดีครับ